กูก็เมื่อยแล้วกูก็เริ่มเมื่อยเพราะกูยังบ่ได้สแต็กข้าวเบิดมือกูก็เริ่มเมื่อย ประการแรกกูเมื่อย
นี่แหละค่ะ เช็คดู
ประประการแรกนี่กูเมื่อยก่อน เพราะว่ากูบ่ได้สแต็กข้าวเบิดมือ หลายคนนี่สิอยากฮู้
ล่าสุดก็คือเจ้าหน้าที่ไทยจับได้ค่ะ เกมแล้วเกมแล้วทุกคนพูดแล้วสั่นเนี่ยบอกตรงแบบคือดีใจอ่ะดีใจมากทุกคน ขอโทษด้วยถ้าคลิปนี้นุชดาวจะดูแบบบ้าๆบอๆนิดนึงนะคือคนมันดีใจทุกคน หลังจากได้รับเบาะแส นำพลเมืองดี ครอบครัวพวกเราก็ได้ให้ความช่วยเหลือ ตำรวจเหลือนำตำรวจฝั่งไทย จังหวัดขอนแก่นกวดสอบลงพื้นที่และปิดล้อมจับกุมโจรร้ายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณเอาใจฉันไปคุณตำรวจเขาจับได้ที่อันนั้นนะทุกคนนะที่ขอนแก่นนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ขอนแก่น โอ้ย พี่น้องเอ้ยใจแมนเจ้าเห็นเนี่ยข่อยได้ตาสว่างให้ตำรวจไทยเอ้ยเจ้าเอาใจข่อยไปโหลดนี่เบิดใจพี่น้องเอ้ยข่อยแบบข่อยเลืออดเลือทนอะไรพี่น้องข่อยไปเห็นข่าวนี่ข่อยแบบอดทนบ่ได้เลยเด้ข่อยเห็นตั้งแต่ไปลักพุ่นลักข้ามหันพุ่นหันพีพี่น้องข่อยเอิ้นใจมันทนได้จังไดวะเขาใจบอกพี่น้อง แต่มือนี้ตำรวจไทยเห็นข่อยได้เห็นแล้วว่าเจ้าเก่งอะไรเจ้าเก่งอะไรจะเอาใจคนลาวไปเลยพี่น้อง ทุกคนหูบอกว่าคนลาวนะพากันแสดงคอมเมนต์หลายหลายพี่น้องเอ้ยแล้วก็เขาแบบตำรวจไทยคุณเก่งมาก คุณเก่งมาก คุณเก่งมาก คุณสุดยอดจริง ๆ สุดยอดจริง ๆ คลิปนี้ฝากถึงตำรวจไทยด้วยนะคะ ดิฉันนุชดาวสาวเมืองคงดิฉัน มีความดีใจมาก ๆ ที่คุณทำเห็นว่าคุณเป็นตำรวจที่มืออาชีพมาก ๆ นะคะทำให้อีกหลายคนได้เห็นได้ตาสว่างว่าอะไรเป็นอะไรเราควรกระเตื้องแล้วหรือยัง ย้ำนะคะนุชดาวไม่ได้ว่าใครนะนุชดาวว่าโจรนะทุกคนนะนุชดาวกำลังว่าโจรอยู่นะเนี่ยโจรมันร้ายไง เราต้องให้ตำรวจจับมันนะคะ ดีใจมาก ดีใจมาก คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญฝากคลิปนี้ไปถึงคนไทยด้วย ฝากถึงเจ้าหน้าที่ไทยด้วย คุณเก่งมาก คุณเก่งมากๆ
ปุ้นมานี่สี่เถื่อแล้วเฮาถือโจรจี้ ของกลางห้าสิบสี่บาทที่มันหลักไปในกรณีประชาชนจับได้เขาจะมอบให้ประชาชนพร้อมกับหนึ่งร้อยล้านกีบ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยจับได้ ของกลางที่เหลืออยู่เขาจะมอบให้เจ้าหน้าที่ไทย ถ้าจับได้เราให้เพิ่มอีกสองแสนบาท รวมเป็นสองล้านหนึ่งแสนเอาไปเลย สองแสนบาท รวมเป็นสองล้านหนึ่งแสนเอาไปเลย หลายคนก็สิอยากถามว่า มันเป็นอะไร อืม เป็นหยังมันคือเกิดขึ้น อีหยังนั่นนี่ กูสิขอแจก หลายคนกะ อันไหนอยากถามและอยากฮู้หลายๆคนก็อยากสมน้ำหน้าเออ กูเข้าใจ หลายคนก็อยากสมน้ำหน้า บัดนี้กูสิเว้าเด้อ แต่ว่า กูอยากถามอยู่อย่างหนึ่งในความคิดของกู บักขี้แม่นี่นะ เด้อ ปุ้นมานี่สี่เทื่อแล้ว เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สี่ กูสิถามคืน สิกันส่ำใด คันคนมันสิมาปุ้น
หนีไปประเทศไทยบ่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถจับได้จนเฮ็ดเอาคนลาวหมดประเทศแห่กันมาชมเชยและขอบใจเจ้าหน้าที่ไทยที่สามารถจับกุมคนร้ายได้อย่างว่องไวในขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลาวถึงกับอึ้งว่าเจ้าหน้าที่ไทยเฮ็ดได้แนวใด ซึ่งเหตุการณ์นี้เองก็ถือว่าเป็นการเดิมพันของศักดิ์ศรีตำรวจลาวและตำรวจไทยเลยก็ว่าได้ พอหลังจากในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม ได้เกิดเหตุการณ์สุดระทึกใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์พอได้มีโจรคนร้ายได้ไปปล้นจี้ชิงทรัพย์อยู่ร้านคำแห่งหนึ่งและได้ปล้นเอาคำจำนวนหลายถึงเสียหายทั้งหมดกูสิเอามาแจกเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องให้หมดเลย ลองพิสูจน์ให้กูเห็นเบิ่งว่าจะมีศักยภาพหลายปานใด และหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้มีการเผยแพร่ออกมา ก็ได้กลายเป็นกระแสข่าวโด่งดังไปทั่วโลกสังคมออนไลน์ของสปปลาว เนื่องจากในระยะที่ผ่านมา คนร้ายโจรดังกล่าวได้เคยก่อเหตุปล้นชิงทรัพย์มาหลายครั้ง แต่เจ้าหน้าที่กลับบ่สามารถจับกุมได้เฮ็ดให้มาในครั้งนี้ เจ้าของร้านที่เป็นถึงเน็ตไอดอลชื่อดัง จึงใช้โอกาสนี้ประกาศศักดาท้าให้ตำรวจลาวจับกุมคนร้ายให้ได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วจะให้รางวัลตอบกลับอย่างสวยงามนั่นเอง แต่จังใดก็ตาม หลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงเท่าใดชั่วโมง ก็มีข่าวว่าคนร้ายสามารถเดินทางไปถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย จึงเฮ็ดให้เจ้าของร้าน จึงเฮ็ดให้เจ้าของร้านต้องขอร้องกับเจ้าหน้าที่ไทยให้ช่วยเหลือจับกุม และพร้อมนั้นถ้าจับได้แม่นจะให้ทันที สองแสน บาท พร้อมกับคำรูปพรรณน้ำหนัก ห้าสิบสี่ บาท ที่มีมูลค่าหลายถึง หนึ่งล้านแปดแสน บาท มอบให้เลยถ้าจับกุมได้ และเพียงบ่เท่าใดชั่วโมง หลังจากที่มีข่าวว่าคนร้ายได้เดินทางไปประเทศไทย ก็มีการรายงานมาทันทีว่าเจ้าหน้าที่ไทยสามารถจับกุมคนร้ายจากสปปลาวได้ในเวลาบ่เท่าใดชั่วโมง จนเฮ็ดเอาคนลาวถึงกับอึ้งและแห่ยอมรับถึงศักยภาพความสามารถของเจ้าหน้าที่ไทย ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจลาวยังห่างสั้นและในขณะเดียวกันก็ถือว่ารางวัลการจับกุมที่ประกอบด้วยคำ ห้าสิบสี่ บาท และเงินอีกจำนวน หนึ่งร้อย ล้านกีบ แม่นจะตกไปอยู่ในมือเจ้าหน้าที่ไทยทั้งหมด และมาบัดนี้เฮาลองมาอ่านคอมเมนต์ของคนลาวนำ